Suzuki Burgman Street 125 ปี 2025 คือสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่หรูหราโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยพร้อมเส้นสายที่ดูพรีเมียมในทุกมุมมอง ไฟหน้าแบบ LED ขนาดใหญ่พร้อมไฟ DRL ในตัวช่วยเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ขณะที่ไฟท้าย LED ก็ถูกออกแบบให้โดดเด่นและมองเห็นได้ชัดเจน ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ขนาด 124.3 cc 4 จังหวะ 1 สูบ SOHC 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบหัวฉีดอัจฉริยะ Suzuki Eco Performance SEP ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ โดยให้กำลังสูงสุด 8.6 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 10 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คเดี่ยวด้านหลังช่วยให้การขับขี่มั่นคงทั้งบนถนนเรียบและขรุขระ ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อมคาลิเปอร์ และเบรกหลังแบบดรัมเบรกพร้อมด้วยระบบ CBS Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุลระหว่างล้อหน้าและล้อหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ครบครันด้วยหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน เช่นความเร็วระยะทางระดับน้ำมันและไฟแสดง Eco สำหรับช่วยขับขี่แบบประหยัดพลังงาน ใต้เบาะนั่งมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่จุได้ถึง 21.5 ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกและสัมภาระขนาดเล็กได้ อีกทั้งยังมีช่องเก็บของด้านหน้าและพอร์ตชาร์จ USB สำหรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือขณะเดินทาง เบาะนั่งกว้างสบายพร้อมตำแหน่งวางเท้าที่ออกแบบให้เหมาะกับการนั่งขับขี่เป็นเวลานาน มีชิวหน้าขนาดเล็กช่วยบังลมเพิ่มความสบายเมื่อขับขี่ในความเร็วสูง ความสูงเบาะเพียง 780 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย Suzuki Burgman Street 125 ปี 2025 ยังมาพร้อมสีใหม่สุดพรีเมียม และยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถสกูตเตอร์ที่มีทั้งความคล่องตัว ประหยัดน้ำมันและสไตล์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครในทุกเส้นทาง หากคุณต้องการใส่เสียงพากย์หรือใส่ในวิดีโอ YouTube ต่อไปผมสามารถช่วยปรับบทให้เหมาะกับการเล่าเรื่องหรือสร้างซับไตเติลได้ครับ